เผาก็จะเผาไม่ไปไหม้ไหม้แต่ไหม้ไม่หมดต้องเอาที่ไหม้ไม่หมดไปฝัง
ครับ คือมันเริ่มแตกทั้งหมดแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
อิฐด้านบนไม่ได้โดนอะไรก็ร่วงคือมัน
ช่องนั้นนะ
ดูแล้วก็จะไม่ไหว
ครับ ครับอืมแล้วเวลาเผาศพเป็นไงอะ
เผาศพนี่มันก็ไหม้ไม่หมด
อ๋อครับเหลือชิ้นส่วนเหรอ
เหลือ ฉันมาอยู่นี่มันก็ มาทีหลังแต่ก็เพิ่งจะนั่งอยู่
เนี่ยมันก็เริ่มแตกเริ่มอะไรออกมาเต็มแล้วนะ
เพราะอิฐมันร่วงมาเรื่อย
ก็เกรงว่าจะเป็นอันตรายกับคนที่มาเผาศพ
ครับครับ
แน่นอนยิ่งความร้อนใช่ไหมมันเนี่ยมันร่วงลงมาเรื่อยเลย
อืม
ไม่ได้โดนอะไรเลยนั่น
ครับควันมันออกกลางปล่องอะไรเงี้ย
คือมัน นะครับครับ
ไม่ออกปลายใช่ไหม
มันก็แบ่งกันออกอะ <laughs> ขายมั่งล่างมั่ง
อืม
ตัวอิฐร่วงมา
ศพที่เศษที่มันไม่ไหม้มันก็จะร่วงมานี่
อืมครับ
คือ
นี่ก็เป็นอิฐที่ร่วงมาจากหัวใช่ไหม
ครับร่วงมาจากด้านโน้น
อืม
มันติดไปทางโน้นก็มี
แต่คนที่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
แล้วทำ ไม่ได้
แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเผื่อมีศพใครไวๆก็ไม่รู้จะไปไหนแล้วอ่ะ
ก็
ครับ
ถ้าเขาไม่ออกไปก็จะเปิดให้ดู
ก็คือถ้าจะเผาก็ต้อง คนในหมู่เนี้ยถ้าจะเผาก็ต้องไปวัดอีกวัดหนึ่งคือไกล
ไกล
หลายกิโลใช่ไหม
ไกล
ก็เลยทำสำรองไว้ก่อน
ก็เลยเอา
อืม
ชั่วคราว
จ้างช่างตัดเหล็กหนามาแต่ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ได้เท่าไหร่
ครับอืมครับหลวงพ่อครับตอนนี้ เมนเนี่ยมันสภาพเป็นยังไงบ้างครับ
สภาพมันก็ พังหมดแล้วอ่ะ
ครับอืม แล้วมันเกิดปัญหายังไงมั่งเวลามีศพมาเผา
เวลาไม่ตกมาเผาก็จะเผาไม่ไปไหม้
ครับ
ไหม้แต่ไหม้ไม่หมด
ครับอืม
แล้วเราแก้ปัญหายังไงครับ
ถ้าแก้ปัญหาก็ต้องเอาที่ไหม้ไม่หมดไปฝัง
ทางวัดไม่มีเงินที่จะซ่อมแซม หรือว่าเอามาบูรณะเหรอครับ
มีมันก็ไม่พอ
ครับอืม
กฐินว่าป่ากันได้ทีก็ 50,000
ครับอืม
60,000อย่างเงี้ยก็จะบอกญาติโยม ที่จะมาร่วมทำบุญเนี่ยขอให้ มาทำบุญร่วมกับ วัดอัมพวันหรือป่ากล้วย
ครับ
แล้วก็ขออนุโมทนา ที่โยมจะมาทำบุญ ขอให้โยมมันต้องมีความสุข และความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป และรวมทั้งทีมงานทั้งนี้ทั้งหมด อาตมาก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
หลวงพ่อพูดเหมือนจะร้องไห้แล้วครับเนี่ย ครับ
มันรู้สึกหดหู่หรือยังไงฮะ
มัน
เป็นห่วงญาติโยมที่มาเผาด้วยใช่ไหมใน
ก็เป็นห่วงญาติโยม